สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม นี่ก็ วันนี้เช้าๆเลยครับ พามาชมครับบรรยากาศที่ทุ่งนาครับ พอดีได้รับมอบหมายครับว่าให้เอาปุ๋ยมาครับ เนี่ยเอาปุ๋ยมาลงนาครับ นี่ก็น่าจะเป็นรอบที่สองแล้วครับ ที่เรามาหว่านข้าว ข้าวตรงนี้สวยมากเลยครับ นี่ครับ น้ำถึงข้าวก็สวยครับปีนี้ ถือว่าสุดจัดครับได้เกี่ยวแน่นอนครับ ถ้าสภาพนี้แล้ว บริเวณนี้น่าจะเป็นทุ่งนี้ครับที่ สวยที่สุดแล้วครับ ในหมู่บ้าน นี่ก็จะติดคลองน้ำนะครับ คลองน้ำนี่ก็จะส่งมาจากชลประทานครับ ชลประทานหมู่บ้านครับ เดี๋ยวไปดูนาป่าสุนสักหน่อยว่า จะสวยแค่ไหนนะพี่น้อง ปีนี้ลอกหมดเลยครับ นาป่าสุน ลอกเมื่อตอนที่มันเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อกี้ครับ ช่วงแรงๆเมื่อกี้ เราได้ทำการลอกไปหมดแล้ว นี่ วันนี้พามาชมครับบรรยากาศทุ่งนาครับ ฝนตกแต่เช้าเลยครับวันนี้ โอ้โห แฉะวะแวะ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้ออกสูบส้วมครับ พอดีให้ เสียคริสเขาออกแทนครับ เพราะว่าผมเจ็บแขนนะพี่น้อง ปวดแขนยังไม่หายเลย ก็เลยได้พักผ่อนวันหนึ่งนี่วันนี้ขอพักผ่อนวันหนึ่งครับ เอาปุ๋ยมาส่งก่อนครับ ต้นยูคาก็ ที่เราตัดไปเมื่อกี้ครับ ก็เริ่มจะงอกอีกแล้ว โอเคครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ น้ำก็เริ่มเต็มแล้วครับ เอาลงตรงไหนดีเนาะ คนงานก็ยังไม่มาครับ พอดีป๋าให้เอาข้าวมาลงไว้ เอ้ย เอาข้าว เอาปุ๋ยมาลงไว้ก่อนครับ โยนทิ้งไว้แถวนี้แหละครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราลงไปชมกันครับว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะ นี่ผมก็มาคนเดียวครับ ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง อุ้ย มิดแล้ว มิดล่อ นี่ครับ เมื่อวานเพิ่มสามถุงครับ เพราะว่าเราหว่านไปแล้วรอบหนึ่ง นี่ สภาพน้ำลอกนะครับ น้ำลอก น้ำลอกปีแรกด้วย ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ก็จะบางหน่อยครับนานี้ บางที่ที่เราลงไม่ได้ครับ เพราะว่ารถไถมันจมครับนานี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ติดตามคลิปตอนที่เรา หว่านข้าวนะครับ นานี้รถไถลงไม่ได้เลย จมครับ นี่ครับ น้ำก็ มีโอเค ส่วนนานี้จะเป็นบิ้งใหญ่เลยครับเมื่อก่อนนี่จะเป็นสองบิ้งครับนานี้ เมื่อก่อนจะมีถนนตัดตรงนู้น ปลาสุนก็ได้ทำการลอกไปเลยครับ เรียบร้อยดีทำเป็นนาเดียวไปเลยครับ ก็พอได้เกี่ยวอยู่นะนี่ ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่เลย สวยครับนี่ ไอ้ที่สูงๆนี้ยังจะเป็นช่องร่องเก่าครับที่ขุดเอาดินไปขายแล้วก็ ดันกลบเมื่อตอนหน้าแล้งเมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้นะ เมื่อก่อนปลาเยอะมากครับทุ่งนี้ ทุกวันนี้น่าจะไม่มีแล้วครับ <laughs> น่าจะสูญพันธุ์หมดแล้วหรือเปล่า ว่าน้ำมาช้าเหลือเกิน สวยครับสวย เอามาหว่านตรงไหนนอเขียวหมดแล้ว เห็นว่าให้เอามาหว่านตรงที่มันเหลืองๆ สวยงามครับ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ นี่ครับตรงนี้รถไถลงไม่ได้ครับ มันก็จะโล่งๆหน่อย ฝนตกแต่เช้านี้ บรรยากาศแบบนี้นี่คนเมืองคนกรุงนี่ไม่ได้สัมผัสแน่นอนครับ หาสัมผัสยาก โอ้ถนนขาดได้นี่ ถนนพังเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาปิด เดี๋ยวพา เอฟ ซี เดินชมก่อนครับ ไม่ขาดได้เนี่ย นาก็ใหญ่ไปถึงนู่นเลยครับ ส่วนข้างบนนู้นก็ที่ขุด ขุดกี่ปีแล้ว นี่ งูนานี้ถือว่าสวยเลยครับ ข้างบนก็จะเป็นสระที่ขุดไว้ครับ นี่ โอ้ฝนเริ่มแรงแล้วพี่น้อง เรากลับไปคืนดีกว่า ผมว่าจะเอาปุ๋ยไปลงอยู่เอ่อ ที่กระท่อมนะครับหนุนวางไว้ที่กระท่อมทางนู้น ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ทุ่งนาครับที่แรก ของป่า ช่วงไม่ค่อยได้มีเวลาได้ดูแลสักเท่าไหร่ครับ มันจะวุ่นๆกับการขุดดิน นี่ก็ได้หว่านปุ๋ยแล้วครับอันนี้ก็รอบสองครับเอามาซ้ำ หว่านปุ๋ยก็ เขาเหมาเป็นถุงครับทุกวันนี้ ถุงละหนึ่งร้อยบาท ซื้อมาสามถุงครับ คนงานคนเดียวครับ เหมากันเลย เหมาเป็นถุงกันเลยครับ เราจะเอาไปวางไว้ที่กระท่อมนั่นแหละเพราะว่า วางไว้แถวนี้ หรือว่าจะวางไว้ตรงต้นไม้นี่ดี เมื่อก่อนนี่ปลาเยอะครับใส่ใส่ใส่อะไรเนี่ยโอ้โห ต้องเอาถุงปุ๋ยมาแบกกลับเลยครับ ข้องนี่ใส่ไม่หมด <laughs> เยอะจัด เยอะจริงครับ มาตอนสมัยที่ผม มาพ่อครับสมัยที่ซื้อนานี้แรกๆครับ ใส่ใส่ใส่ตรงปากท่อตรงนี้ครับ ปลาเยอะมาก ต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่อ่ะพี่น้องไม่งั้นเอาปลากลับบ้านไม่ได้ ไซก็หายบ่อยครับ ได้ปลาเยอะเกินไซหาย <laughs> แย่เลย นี่ก็มากับสายลุยครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาปุ๋ยไปวางให้กับ เขาก่อน เพราะฝนเริ่มแรงแล้ว อ่ะขึ้นรถเด้อ เอฟ ซี ขึ้นรถ ลงตรงไหนดีเนาะบัดนี้ ลงข้างหลังแล้วกัน เดี๋ยวเอาใบไม้ปิด นิดๆหน่อยๆ อึ๊บ หรือว่า ผมไม่กล้าถอยไปผมกลัวจมตรงเนี้ย ว่าท่อมันขาดครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วกัน นี่ครับจะวางไว้มุมนี้ครับ คงจะไม่หายนะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวต้องปิดกล้องก่อน <laughs> เพราะว่ายกคนเดียวครับ แขนก็เจ็บด้วย เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับทุกคนไปแล้วครับผมจุ๊บจุ๊บ